ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สูงล้ำขอนอบน้อมต่อพระธรรมที่ล้ำเลิศขอนอบน้อมต่อพระสงฆ์องค์ประเสริฐผู้ก่อให้เกิดพระรัตนตรัยไว้ณโอกาสนี้ขอความสุขความเจริญแห่งทานศีลภาวนาจงบังเกิดขึ้นกับคณะศรัทธาญาติธรรมทุกๆท่านเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปจะน้อมนำเอาธรรมะเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธชินวรยกขึ้นมาบรรยายขยายความเพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและสัมมาปฏิบัติเป็นลำดับสืบต่อไปสมดังธรรมภาษิตว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังบูชา บุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดฉะนั้นวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเรามาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าวันนี้เป็นวันประสูติเป็นวันตรัสรู้เป็นวันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นการบูชานี้จึงเป็นคุณงามความดีอย่างยิ่งการบูชานี้ให้ผลเช่นเราท่านทั้งหลายเนี่ยบูชาด้วยธูปบูชาด้วยเทียนบูชาด้วยดอกไม้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าอามิสบูชาธูปธูปมีกี่ดอกท่านทั้งหลายธูปมีกี่ดอก ดอกที่หนึ่งบูชาคุณของพระพุทธเจ้าคือบูชาพระมหากรุณาธิคุณดอกที่สองบูชาพระปัญญาธิคุณดอกที่สามบูชาพระบริสุทธิคุณนี่ว่าโดยย่อความหมายของการจุดธูปสามดอกฉะนั้นธูปนี่จุดขึ้นแล้วมันไหม้หมดไหมไหม้หมดไหมหมดถ้าไม่มีเหตุอื่นชีวิตทุกชีวิตที่นั่งอยู่ในธรรมศาลาแห่งนี้ประมาณสามร้อยชีวิตเกิดมาแล้วตายหมดไหมนี่คือความหมายของการจุดธูปเทียนมีกี่ดอกสองดอกเทียนจุดขึ้นแล้วมันมืดหรือสว่างสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมใช่ไฟเนี่ยปิดลงมันมืดไหมมืดเปิดขึ้นสว่างไหมเทียนนี่จุดแล้วมันมืดไหมนึกว่าหลงกล สว่างเทียนเล่มที่หนึ่งบูชาพระธรรมเทียนเล่มที่สองบูชาพระวินัยเข้าใจไหมพระธรรมกับพระวินัยรวมกันเรียกว่าพระพุทธศาสนาเพราะโลกนี้มีปัญหาศาสนาจึงเกิดขึ้นโยมว่าจริงไหมขนาดมีศาสนาโลกนี้มีปัญหาไหมถ้าไม่มีศาสนาจะขนาดไหนจริงไม่จริงนี่คือความหมายของการจุดเทียนสมมุติสมัยหน้าเลือกตั้งโยมได้เป็นนายกรัฐมนตรีเชิญนายก เป็นประธานจุดเทียนจุดธูปโยมจะจุดข้างไหนก่อนฝามือพระพุทธรูปซ้ายมือพระพุทธรูปจุดด้านฝามือพระพุทธรูปก่อนซ้ายมือของเราเข้าใจไหมเราย้ายมาจุดอะไรซ้ายมือพอจุดเทียนแล้วจุดอะไรจุดธูปถ้าจุดธูปมันไหม้เราจะทำยังไงจะใช้เป่าปาก อย่างนี้ถูกไหมไม่ถูกต้องใช้มือปัดเข้าใจไหมถ้าใช้ปากเป่าแสดงว่าดูถูกพูดตามธรรมมือปัดเราปักให้มันตรงไม่ใช่มาเอียงมันคนละทิศละทาง สมมุติเป็นนายกรัฐมนตรีนะสมมุตินะเข้าใจเนาะเนี่ยจุดธูปจุดเทียนอันนี้คืออะไรดอกไม้สวยไหมมันจะสวยแบบนี้ตลอดไปไหมในที่สุดมันก็ในที่สุดมันก็แห้งในที่สุดมันก็เหี่ยวหายดอกไม้นี่เกิดมาจากไหนมาจากดินแล้วมันจะกลับไปสู่ไหนถูกต้องเอ๊ะทำให้เก่งจังอะโยมอ่ะโอ้เก่งเก่งเก่งปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังขึ้นคาถาข้างต้นดอกไม้เนี่ยบูชาคุณงามความดีของหมู่สงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรมที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนามาเป็นเวลา สองพันห้าร้อย กว่าปีโดยประมาณก็เพราะมีพระสงฆ์ที่นั่งอยู่เนี่ยผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบบวช สืบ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 ทอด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 ต่อต่อกันมา สองพัน กว่าปีศาสนาเราจึงอยู่รอดอยู่ดีถึงทุกวันนี้เพราะใครพระสงฆ์ใช่สมมติวันที่ยี่สิบสามท่านพร้อมใจกันสึกหมดเป็นไงดีหรือไม่ดีใช่ไม่ดีสมมติว่าท่านไม่สึกเลยสักองค์ดีไหมสาธุนะสาธุ สาธุสา อนุโมทามิ นี่เขาเรียกว่าอามิสบูชาบูชาด้วยธูปบูชาด้วยเทียนบูชาด้วยดอกไม้บูชาด้วยปัจจัยสี่พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกดีแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องปฏิบัติบูชาจริงไหมพระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ให้พวกเธอเอาดอกไม้มาบูชาเราตถาคตสักสิบสวนประมาณสิบสวนก็ชื่อว่าดีอยู่แต่ถ้าจะให้ดียิ่งกว่านั้นก็คือต้องปฏิบัติตามหลักคำสั่งคำสอนของพระองค์คำสั่งคือศีลศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี้เป็นคำสั่งไม่ทำตามสั่งก็คือผิดศีลเข้าใจไหมส่วนคำสอนเป็นธรรมะธรรมะเป็นคำสอนเช่นพระองค์สอนว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะอาศัยความเพียรถ้าเราขี้เกียจจะพ้นทุกข์ไหมไม่พ้นใช่เราต้องมีความเพียรเห็นไหมเนี่ยบุคคลที่ควรบูชามีอยู่ห้าประเภทหนึ่งพระพุทธเจ้าสองพระธรรมสามพระสงฆ์สี่ อุปัชฌาย์อาจารย์ห้าให้เดาใครตายพ่อแม่บิดามารดาบุคคลเหล่านี้ควรได้รับการยกย่องบูชาเชิดชูสรรเสริญเชื่อฟังเคารพนอบน้อมบุคคลนั้นจะเจริญเจริญนี่คือคำว่าบูชาวันนี้เราก็จะมาบูชาพระพุทธองค์คล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานพระพุทธองค์ทรงประสูติที่สวนลุมพินีประเทศเนปาลปัจจุบันเนี้ยเขาเรียกว่าภาษาไทยพูดไงคือเกิดเกิดทางกายเกิดรูปกายพระพุทธเจ้าเกิดเนี่ยนะเอาศีรษะออกก่อนนะแต่มนุษย์ขออภัยมนุษย์ทั่วไปในคลอดแล้วก็เอาศีรษะออกก่อนแต่พระองค์พระพุทธเจ้าเราเอาเท้าออกก่อนมันแปลกกว่าคนธรรมดาพอคลอดออกมาเดินได้เจ็ดก้าวเลยโยมเชื่อไหมเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้าคำว่าเดินเจ็ดก้าวเนี่ยเดินได้เพราะพระองค์เป็นเอกะเป็นหนึ่งเดียวขออภัยเถอะไม่ใช่เทียบพระองค์นะแต่เทียบให้เห็นชัดโคกระบือเนี่ยคลอดออกมาเดินได้ไหมเห็นไหมได้นี่ขนาดเป็นโคกระบือนะสมมุติขออภัยไม่ใช่เทียบพระองค์นะแต่พระองค์เป็นหนึ่งเดียวในโลกทำไมจะเดินไม่ได้นี่ความหมายแบบเป็นรูปธรรมแต่ถ้าความหมายเป็นนามธรรมก็หมายถึงว่าพระองค์เนี่ยได้เผยแผ่ธรรมะเจ็ดแคว้นหรือเจ็ดจังหวัดโดยสมมุติเดินเผยแผ่อยู่เป็นเวลาถึงสี่สิบห้าปีนะไม่ใช่น้อยนะถ้าพระองค์เห็นแก่ตัวตรัสรู้ปั๊บไม่สอนใครเลยดีไหมเราก็ไม่รู้จักธรรมะของพระองค์เห็นไหมว่าโดยย่อประสูติคือการเกิดสัตว์ในโลกนี้มีการเกิดสี่จำพวกหนึ่งชราพุชะเกิดในครรภ์เกิดในท้องแม่สองอัณฑชะเกิดในไข่สามสังเสทชะเกิดในคูดในที่ชื้นแฉะสี่โอปาติกะผุดเกิดขึ้นในอากาศมีไหมตายแล้วไปสวรรค์เนี่ยเกิดที่ไหนในอากาศเห็นไหมพระพุทธเจ้าเกิดประเภทที่หนึ่งคือเกิดในครรภ์ของมารดาชราพุชะอัณฑชะเกิดในไข่เช่นเป็ดไก่นกเกิดในไข่ไหมเกิดในไข่เกิดในที่ชื้นแฉะเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียตัวหนอนเกิดในที่ชื้นแฉะเกิดในคูดโอปาติกะผุดเกิดขึ้นพระนี่ก็เป็นประเภทที่สี่นะผุดเกิดขึ้นท่ามกลางสงฆ์พระเนี่ยเทวดาก็เหมือนกันตายปุ๊บผุดเกิดขึ้นบนสวรรค์เลยพรหมก็เหมือนกันก่อนตายได้สมาธิเข้าสมาธิเกิดเป็นรูปพรหมอรูปพรหมเลยนี่เขาเรียกว่าเกิดในอากาศสัตว์ในโลกนี้มีเกิดสี่จำพวกแล้วก็ตรัสรู้ตัดแล้วจึงจะรู้เขาเรียกว่าตรัสรู้ตัดอะไรตัดปริโภทตัดความหวงความห่วงความอะไรอาวรณ์ทั้งหมดนี่คือเกิดทางธรรมเนี่ยเกิดเป็นพระพุทธเจ้าเกิดที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ตอนนี้หล่อรูปเหมือนพระปฏิมากรรูปเหมือนเขาเรียกว่าหลวงพ่อเมตตานั่นเราก็จะเชิญอธิษฐานนิมนต์มาสร้างไว้ที่วัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญกุฏิที่คุณโยมอัมพันธ์สร้างถวายเนี่ยตรงนั้นจะรื้อทิ้งเราจะสร้างเป็นซุ้มใหญ่สูงงบประมาณประมาณห้าล้านมันก็ไม่แพงอ่ะสำหรับโยมคนละล้านละล้านเนี่ยสบายห้าล้านแป๊บเดียวไม่อยากจะพระสวยองค์ใหญ่เท่าองค์จริงแล้วก็จะมีรูปครูบาอาจารย์หลวงพ่อทุกองค์ที่หลวงพ่อเคยไปเรียนมาไว้ในที่นั่นทั้งหมดคิดไว้ในใจนะถ้ายังไม่มรณภาพนะจะสร้างให้ใหญ่ผู้คนมาจะได้บูชาบูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์บูชาอุปชาอาจารย์บูชาพ่อแม่เป็นสัญลักษณ์พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อะไรตรัสรู้อริยสัจสี่อริยสัจสี่อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์ทุกขังอริยสัจจังความทุกข์นี่แหละพระองค์ตรัสบอกว่าเป็นความจริงอันประเสริฐแต่พวกเราไม่ชอบทุกข์แต่เกิดมาแล้วมันพ้นทุกข์ไหมล่ะพ้นไหมไม่พ้นชราเป็นทุกขาความแก่ชราเป็นทุกข์ไหมชาติเป็นทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ไหมพยาธิทุกขาความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์ไหมมรณะเป็นทุกขังแม้แต่ความตายก็เป็นทุกข์เห็นไหมทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปเป็นคำพูดของภิกษุณีหญิงภิกษุณีพระพุทธเจ้าก็รองรับที่เป็นสัจจะเป็นความจริงอ่ะก็ถูกต้องถูกต้องถึงไม่ใช่เป็นพุทธพจน์แต่ก็ถูกต้องถูกทำพระองค์ก็ยอมรับว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นท่านทั้งหลายวันคืนมีกี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านลองใช้วิพัชวาทคิดจำแนกแจกดูสิว่าวันคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงสุขกี่ชั่วโมงทุกข์กี่ชั่วโมงเห็นชัดไหมฉะนั้นทุกข์เกิดขึ้นเราต้องกำหนดรู้ทุกข์เกิดขึ้นก็อย่าขังทุกข์ไว้ต้องปล่อยทุกข์ทิ้งไปบ้างบางครั้งคือต้องทำใจทุกอย่างมีไหมทุกคนเนี่ยจะทำให้เราถูกใจหมดมีไหมไม่มีหรอกครับยิ่งหลวงพ่อเนี่ยทุกข์ที่สุดในวัดนี้เลยจริงไหมต้องทุกข์กับพระต้องทุกข์กับโยมต้องทุกข์อีกหลายทุกข์ไม่บอกให้รู้ทุกข์คนเดียวก็ได้รับไว้เดี๋ยวเสร็จงานก็ปล่อยทุกข์ทิ้งสบายเห็นไหมทุกขังอริยสัจจังสมุทัยสมุทัยคือเหตุเหตุของการเกิดทุกข์มีอยู่สามเหตุเขาเรียกตัณหาสามหนึ่งกามตัณหาสองภวตัณหาสามวิภาวตัณหาตัณหากามตัณหาคืออยากได้รูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นหอมๆรสอร่อยๆสัมผัสที่ถูกใจอยากได้มาครองแต่เราจะครองได้ตลอดชีวิตไหมไม่ตลอดชีวิตเพราะมันเป็นเรื่องอนิจจังเห็นไหมเขาเรียกว่ากามตัณหาภวตัณหาคืออยากได้ภพสูงสูงขึ้นที่โยมมาเนี่ยอยากไปสวรรค์ไหมใช่ทุกข์ไหมต้องตื่นเช้าไหมตื่นเช้าเห็นไหมโยมแม่ตุ้ยต้องนั่งรถเข็นมาเห็นไหมมาจากกรุงเทพโอ้ใจถึงจริงๆโยมแม่ตุ้ยหลวงพ่อเคยไปพักบ้านท่านใจดีหน้าตาอิ่มเอิบคนมีบุญมองดูมันจะมีพลัง หน้าตาจะเปล่งปลั่งสังเกตดูทุกคนจะขาวจะดำแต่มันจะมีพลังซ่อนอยู่ข้างในคนมีบุญแต่คนมีบาปตรงกันข้ามตรงกันข้ามเลยมองหน้าจะเศร้าหมองไม่ผ่องใสถึงจะผิวขาวเถอะขาวแบบซีดๆขาวแบบไม่สบายนะทำนองนั้นแต่นี่ท่านดูหน้าตาผ่องใส ญาติโยมทุกคนที่มาก็เรียกว่าเป็นคนมีบุญจึงสามารถเดินทางมาปฏิบัติธรรมในวัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญแห่งนี้ได้ก็ขออนุโมทนากามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาคือผลักออกไม่อยากได้ไม่อยากได้เลยลูกคนนี้มันสั่งสอนยากเหลือเกินไม่อยากได้เลยคนคนนี้มันทำให้เราทุกข์เหลือเกินสมมุติมันก็เป็นตัณหาข้อหนึ่งข้อสองอยากได้เอามาข้อสามอยากผลักออกไปสรุปแล้วเป็นตัณหาสามนิโรธะคือดับทุกข์คือดับตัณหาสามนี่แหละไม่ได้ไปดับอะไรหรอกนิโรธะนิโรธเนี่ยดับกามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาดับให้มันหมดไปจากใจใช่ไหมจะดับได้ไงก็ต้องเจริญมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิมีความคิดเห็นที่ถูกต้องสัมมาสังกัปโปมีความดำริที่ถูกต้องสัมมาวาจามีการพูดจาที่ถูกต้องสัมมากัมมันตะมีการงานที่ถูกต้องสัมมาอาชีวะการหาเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้องสัมมาวายามะมีความเพียรที่ถูกต้องสัมมาสติมีสติที่ถูกต้องคือมหาสติปัฏฐานสี่นั่นเองสัมมาสมาธิมีสมาธิที่ถูกต้องก็คือรูปฌานสี่นั่นเองสมาธิชั้นหนึ่งสมาธิชั้นสองสมาธิชั้นสามสมาธิชั้นที่สี่เนี่ยในมรรคมีองค์แปดท่านจัดไว้แค่เนี้ยอรูปฌานไม่มีมีแค่รูปฌานสมาธิชั้นที่หนึ่งเขาเรียกปฐมฌานปฐมปฐมฌานมีอารมณ์ห้าหนึ่งวิตกสองวิจารสามปิติสี่สุขห้าเอกคตาห้าอารมณ์นี่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเขาเรียกว่าสมาธิชั้นที่หนึ่งคำว่าวิตกหมายถึงตรึกนึกวิจารหมายถึงประคับประคองไว้ไม่ให้ใจมันกระฉอกออกนอกคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธ ให้จิตใจมันอยู่กับพุทโธ พุทโธไม่ใช่ปากว่าพุทโธใจไปเชียงรายไม่ใช่ต้องประคับประคองไว้เขาเรียกวิตกวิจารทำงานร่วมกันมันสมดุลกันมันพอดีกันเหมือนกับเราหินไปไปถูกันไปตีกันเนี่ยถูไปถูมาถูไปถูมาถูมาถูไปตีไปตีมาในที่สุดหินจะปรากฏอะไรขึ้นประกายไฟในอุปมาให้ฟังประกายไฟเหมือนกับเราภาวนาวิตกวิจารนึกรู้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 มันก็จะเกิดตัวที่สามคือปีติปีติหมายถึงสุขกายซาบซ่านคุตกาปีติปีติเป็นพักๆผรณาปีติปีติแบบซาบซ่านเหมือนคนเอาน้ำมาราดซา เย็น สุขกายไม่ปวดไม่เจ็บคือขาหลังหัวนั่งไปเถอะนั่งได้เป็นวันนั่งได้เป็นสัปดาห์อยู่ได้ไม่ต้องรับทานอาหารอะไรเพราะกินอาหารทิพย์คือปีติสุขกายพอสุขกายหายไปมันก็เกิดความสุขขึ้นมาใช่ไหมความสุขใจสุขใดไหนเราจะเท่าสุขใจเอาเงินมาถวายเต็มศาลานี่ยังไม่เท่ากับความสุขใจนี่พูดตามธรรมความสุขมันก็ไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นได้มันก็ดับไปก็เกิดต่อไปอีกเอกคตาคือความเป็นหนึ่งของจิตหนึ่งเดียวไม่มีสองตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวเขาเรียกว่าสมาธิสมาธิก็มีสามชั้นหนึ่งคณิกะสมาธิสมาธิชั่วครั้งชั่วคราวชั่วประเดี๋ยวประดาวชั่ววูบชั่ววาบอันนี้เขาเรียกคณิกะสมาธิพวกเราที่นั่งอยู่นี่ได้ทุกคนสมาธิชั้นแรกนะสมาธิชั้นที่สองเรียกอัปปนาสมาธิสมาธิเฉียดเฉียดฌานหรือใกล้อัปปนาสมาธิสมาธิชั้นนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยเห็นนิมิตลึกนิมิตลับนิมิตหลอกนิมิตลวงนิมิตอะไรใช้เจริญวิปัสสนาก็ดียิ่งสมาธิชั้นสุดท้ายเนี่ยใช้อะไรไม่ได้เลยเพราะมันนิ่งเฉยอยู่กับอารมณ์อันเดียวแนบสนิทอุปมาเหมือนกับเราไม้หน้าสามไปตีติดเสาเนี่ยเป้งเป้งตีติดไม้หน้าสามก็จะติดเสาอยู่อย่างนั้นฉันใดอุปมาอัปปนาสมาธิก็ฉันนั้นเป็นที่สุดของสมาธิคืออัปปนาสมาธิเมื่อใดเราเอาค้อนไปถอนไม้หน้าสามออกจากเสาเมื่อนั้นอัปปนาสมาธิก็เหมือนกันมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันมันก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเหมือนกันในที่สุดมันก็ถอนได้เหมือนกันนั่นแหละมันเป็นการพักจิตพักใจให้ใจมีพลังเป็นพลังทิพย์เป็นพลังทองเป็นพลังธรรมให้เกิดขึ้นกับจิตกับใจแล้วก็ยกจิตยกใจไปเจริญอารมณ์ของวิปัสสนาจะไปเจริญอะไรอ่ะปฏิจจสมุปบาทสิบสองก็ได้ไปเจริญอะไรอายตนะสิบสองก็ได้ไปเจริญอะไรอ่ะขันธ์ห้าก็ได้ไปเจริญอะไรพระไตรลักษณ์ก็ดีง่ายดีอนิจจังทุกขังอนัตตาเอาไปเจริญเอาไปทำเอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์ให้มันรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริงเนาะเราพิจารณาเห็นไหมสุดท้ายก็คือปรินิพพานดับเย็นอนิมิตนิพพานไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่ใช่ว่านิพพานอยู่เมืองแก้วอะไรอะไรนี่มันเป็นสมมุติกันสมมุติกันแต่ความจริงว่าโดยธรรมแล้วไม่มีเครื่องหมายไม่มีนิมิตหมายสุญญตานิพพานสูญสิ้นหมดไม่มีอะไรกิเลสทั้งหลายมันหมดไปจากใจสัตุสอุปาทิเสสนิพพานนิพพานยังเป็นเป็นแต่กิเลสมันหมดไปจากใจอนุปาทิเสสนิพพานนิพพานที่ดับหมดธาตุสี่ขันธ์ห้าแตกดับตายแล้วไม่เกิดอีกพูดง่ายๆโยมจะเกิดหรือไม่เกิดเกิดหรือไม่เกิดสาธุสามครั้งสาธุสา สาธุอนุโมทามิ จากนั้นวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเราก็มาบูชาคุณของพระองค์เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะเดินจุดเทียนนะรอบแรกภาวนาไม่ต้องท่องอิติปิโสท่องก็ได้แต่มันจะวุ่นวะวุ่นวายรอบแรกเดินภาวนาว่าพุทโธ รอบที่สองภาวนาว่าธัมโม รอบที่สามภาวนาว่าสังโฆ ทำไมจึงภาวนาว่าพุทโธนึกถึงคุณพระพุทธเจ้ารอบแรกรอบที่สองทำไมภาวนาว่าธัมโมนึกถึงคุณพระธรรมรอบที่สองรอบที่สามภาวนาว่าสังโฆทำไมจึงภาวนาว่าสังโฆนึกถึงคุณของพระสงฆ์ภาวนาไปเดินเรียงสามเลยถ้าเรียงหนึ่งโอ้มันไม่พอทั้งพระทั้งโยมสามร้อยกว่าพระอาจารย์กรรมก็เรียงสามพระมานัสก็เรียงสามโยมแม่ชีก็เรียงสาม โยมผู้หญิงผู้ชายก็เรียงสามไปก็จะมีการถ่ายทำวิดีโอมีการทำสื่อลงเว็บไซต์อะไรมันจะได้ดูสวยงามเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาเทียนจุดไว้ตรงนั้นพระก็จุดหลวงพ่อก็จุดก็จุดเดินออกก็จุดจุดเดินเรียงกันไปทีละสามไปเทียนต้นจะจุดไปเลยเดี๋ยวให้พระจุดไว้นะเข้าใจตามนี้เนาะเปลี่ยนเสร็จแล้วก็บ้านใครบ้านมันนะกุฏิใครกุฏิมัน ดังนั้นจะต้องให้พระทำพิธีกรรมคือบอกวัดก่อนสมาทานวัดก่อนตอนนี้หลวงพ่อก็เห็นว่าเป็นเวลาพอสมควรก็ขอสมมุติยุติการกล่าวธรรมะไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายที่สุดอาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ขอตั้งจิตอธิษฐานขออำนวยอวยพรให้คณะศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยความทุกข์ใดๆอย่าได้บังเกิดขึ้นกับครอบครัวของท่านขอให้ครอบครัวของท่านจงประสบพบแต่โชคลาภจงประสบพบแต่ความร่ำรวยจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปท่านจะทำกิจการงานใดๆก็แล้วแต่ถ้าเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอให้ท่านได้ในสิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านทุกๆคนเทอญ ทุ สา ธุสา อนุโมทา มิ